ักแรกในร,รักเดียวของแม่ชีสันสณีเสถียรสุดเสถียรเสถียรสุดมหาเศรษฐีเจ้าของเพลินจิตอาเขตผู้ชายเบื้องหลังแม่ชีสันสณีเสถียรสุดรวมถึงเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานการเป็นเมียน้อยของใครคนหนึ่งชีวิตมันก็จบเพียงเท่านั้นมันไม่ได้เติบโตต่อเพราะชีวิตมันไม่ได้มีแค่นั้น ชีวิตไม่ได้เป็นแค่ของใครคนหนึ่งคือคำสาร,รภาพของแม่ชีสันสนีเสถียรสุดในหนังสือเล่มโตชื่อแม่ชีสันสนีเสถียรสุดก้าวย่างทางปัญญาเขียนโดยมนทิราจูถาพุทธ,ธิวางแผงปีพศ2548นั่นทำให้ผู้กังขาเกี่ยวกับการออกบวชของท่านเข้าใจเต็มร้อยหลังจากเครือบแคลงใจมานานหลายปี นางสาวสันสนีปัญญสิริอดีตรองมิสอดารอันดับหนึ่งผู้กำลังเป็นประชาสัมพันธ์สถานบริหารร่างกายเวอร์ครับเป็นนางแบบผู้สวยเก๋บุคลิกงามมารยาทดีพูดด้วยซุ้มเสียงนุ่มนวลไพเราะอีกทั้งยังเป็นพิธีกรชื่อดังทางทีวีพบรักกับเสถียรสถียรสุดหนุ่มใหญ่รูปหลอ่อผู้จบการศึกษาจากประเทศอังกฤษ เขาเป็นหลานพญาและยังเป็นเจ้าของเพลินจิตอาเขตแหล่งช้อปปิ้งชั้นนําเมื่อ30ปีก่อนดูเหมือนชีวิตล่องลอยอยู่บนสวรรค์แต่หนึ่งปีผ่านไปสันสนีจึงรู้ว่าฝ่ายชายมีครอบครัวแล้วความสุขสั้นๆที่ขั้นอยู่บนกล่องทุกมหกมาทําให้หญิงสาวตัดสินใจหันหลังให้กับทางโลกโดยเด็ดขาดในสปีต่อมาลึกอยู่ในใจนั้น ท่านทราบว่าแม่ผู้เคยเป็นบ้านเล็กของนายอำเภอบางประหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรอมตรอมอย่างไรโดยเฉพาะหลังจากมีลูกสาวคนที่สองนามสันสีไม่กี่วันนายอำเภอไปเยี่ยมและประกาศว่าเด็กหญิงหาใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของเขาไม่เหตุเพราะเขาพบผู้เป็นแม่เป็นครูประชาบาลนิสัยดีเพียงคืนเดียวแล้วห่างหายนานเกือบสิบเดือน เพราะถูกบ้านใหญ่ควบคุมตัวไว้ไม่ให้แอบพบครูผู้น่าสงสารผู้จบชีวิตด้วยโรคหัวใจนณะสันสนีอายุแค่15ปีเสถียนเสถียนสุดกลายเป็นครู่บุญหรือยอมอุปถาของแม่ชีสันสนีทันทีที่แม่ชีเริ่มบวชที่วัดสิริพงษธรรมนิมิตซึ่งตั้งอยู่ในซอยวัชรพลถนนรามอินทากรุงเทพพระครูภาวนาพิธานเจ้าอาวาส คอยเกื้อกูลทางสติปัญญาให้ผู้ที่เรียกขานท่านว่าแม่ชีคุณหนูที่ใครๆรู้กันว่าฉลาดหลักแหลมมุม่งมั่นหัวไวกล้าและทะเยอทะยานแต่เหี้ยวดื้อรัน้นและเอาแต่ใจตัวเองแม้จะบวดนานเดือนก็ยังไม่วางเขี้ยวเล็บเสียทั้งหมดเสถียรเริ่มด้วยการขออนุญาตหลวงพ่อสร้างกุฏิหลังโตและงาม ด้วยไม้ชั้นดีให้แม่ชีบวชหม่หลังพบว่ากุฏิเก่าขับแคบตามด้วยให้คนไปปลูกดอกไม้และไม้ประดับรอบกุฏิและแถมด้วยการทํารั้วไม้ระแนงเตี้ยๆล้อมรอบเป็นการกําหนดอาเขตเสถียรแวะไปที่กุฏิแม่ชีทุกวันเพื่อช่วยเหลือง,งานต่างๆและเป็นกําลังใจโดยมีแม่ชีนกวีดผู้เป็นแม่ชีพี่เลี้ยงอยู่เป็นพยานในการคบหากันอย่างบริสุทธิ์ของชายหญิงคู่นี้ ขันเห็นแม่ชีอ่านหนังสือของท่านพุทธทาสเสถียนซื้อมาให้อีกกว่าสิบเล่มพอพบแม่ชีร้อยพงมาลัยเพื่อนำไปบูชาพระในโบสถ์เขาซื้อถุงมะลิถุงใหญ่พร้อมอุปกรณ์การร้อยมาลัยไปฝากเมื่อรู้ว่าโบสถ์เก่าไม่แข็งแรงเพราะฐานชำรุดเขาจัดการหาวิศวกรและช่างรับเหมาไปบูรณะซ่อมแซมวันหนึ่งคุณแม่ชีหนูจะเรียนพระอภิธรรม เขาไปนิมนต์พระที่วัดระฆังแล้วจัดห้องเรียนพระอภิธรรมไว้เพื่อต่อไปจะได้ใช้เป็นที่ศึกษาของเราพระภิกษุและแม่ฉีด้วยแต่หลวงพ่อพูดเปรยๆว่าจะปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้เป็นสิ่งเรียนรู้ธรรมเท่านั้นสเสถียรก็ขนต้นไม้ไปปลูกจนวัดล่มรื่นถนนหนทางเข้าวัดไม่ดีสเสถียรก็สือรถตู้ถวายวัดเพื่อสะดวกในการขนส่งพระเนนส่วนงานเทศกาลทอดกรถิน และทอดผ้าป่าเล่าเขาเป็นเจ้าภาพเสมอเจ็ดปีผ่านไปแม่ชีหนูคิดจะสึกหลายครั้งแต่หลวงพ่อใช้อุบายฉุดรลังไว้ก่อนมรณะท่านฝากฝังสิทธ์ก้นกุฏิกับเหล่าพระชื่อดังในฐานะแม่ชีเป็นผู้ช่วยเหลือวัดมากมายและตั้งใจปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเป็นพระอภิญญาจึงรู้จิตอดีตและอนาคตของสิทธ์จึงแนะนำซื้อที่ดินติดกับวัดเอาไว้ เหตุน,นี้การต่อมาแม่ชีสันสณีจึงก่อตั้งเสถียรธรรมสถานในสวนป่ากลกางกรุงเนื้อที่14ไร่ตามที่พระขูตั้งใจไว้แน่นอนเสถียรทุ่มทุนให้มากมายมหาศาลเหมือนเช่นเคยเสถียรยังคงเป็นโยมอุปถากของแม่ชีมาตลอดเวลา29ปีทุกวันนี้เขาเป็นประธานกองทุนเสถียรธรรมสถานโดยมีแม่ชีสันสณีเป็นผู้อำนวยการ สะเทืนช่วยทุนและข้อคิดต่างๆแต่แม่ชีเองก็เพ่งเพียนใฝ่ทำอย่างเข้มข้นจึงได้การขานรับทั่วโลกว่าสถานที่แห่งนี้ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมทุกมากมายเกินบรรยายครั้งหนึ่งนักข่าวสาวพูดกับแม่ชีว่ามีหลายคนพูดกันว่าท่านทำได้เช่นนี้เพราะมีเงินแม่ชีสันสนียิ้มอย่างมีเมตตา ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงสง,งบเย็ยนว่าอย่างนั้นหรือจ๊ะ